ติดเครื่อง wall charge ครับ ติดเองครับ ตรงนี้เรามีเบรกเกอร์ไว้แล้ว เดินติดตัวกันไฟดูด ที่เขาเรียกว่า Type B กันไฟดูด Type B ครับ อันนี้ให้ช่างการไฟฟ้าติดให้คือตัว main ตอนนี้เดี๋ยวต้องรอไปซื้อดอกสว่านเจาะก่อน อันนี้ผมเพิ่งติดกันดูด อันนี้ wall box ชาร์จ ทำต่อพรุ่งนี้ครับ วันนี้พอดีมาถึงเย็นละ วันนี้ชาร์จแบบ ฉุกเฉินไปก่อน หลังจากเมื่อวานที่ผมติดตั้งไปอะนะฮะ อันนี้คือติดตั้งเสร็จแล้วนะ เมื่อวานอะที่ผมติดตั้งไปอะตอนเช้าผมก็ตื่นมารื้อใหม่หมดเลย ทำที่เนี่ยไม่มีความพร้อมอย่างหนึ่งก็เพราะว่าเป็นบ้านพักตากอากาศเครื่องมือก็เลยมีไม่พร้อมใจร้อนรีบทำได้แผลเลย ตอนเช้าไปซื้อของเดินใหม่ เดินท่อร้อย รูใหม่เจาะรูซื้อดอกสว่านคว้านมา อาจจะไม่ได้สวยมาก ไม่เนี้ยเท่าช่าง แต่ก็ทำเองครับ แต่พอดีวันนี้ตอนระหว่างทำผมไม่ได้ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ ก็ถ่ายตอนที่เสร็จเลย ตอนที่ทดลองชาร์จ เราไปดูกันครับ เสร็จแล้วทำเสร็จแล้ว เรามาดูกัน เรามาดูกันว่านี่นะฮะนี่นะฮะบ้านรกหน่อยนะครับ เพราะว่ายังทำไม่เสร็จนะฮะ มีกองขยะอยู่นะฮะ ตอนนี้นะครับแบตเจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับ ไปดูครับ แบตเจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับ อ่า นี่มานี่ครับ มานี่ครับ เดี๋ยวจะลองทำชันชาร์จดูนะครับ เราเลยต้องขยับรถมาด้านนี้หน่อย อาจจะรกนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยดูผมเปิดเมนไฟก่อน ตอนนี้ไฟเข้าดีแล้วนะฮะ เข้ามาคาไว้ที่เบรกเกอร์ครับ ตอนนี้จะไม่มีไฟเข้ามาที่ตัวนี้นะครับ ผมจะขับเบรกเกอร์ปุ๊บ อันนี้คือตัวกันไฟดูดนะครับ Type B นะครับ test นะครับจะเป็นไง จะตัดครับ ดันขึ้นต่อครับ เอาละครับ ต่อไปเราจะชาร์จแล้วครับ นี่นะฮะ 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 รถจะไฟไหม้ไหมครับ <laughs> เราจะมาดูกันนะครับเยอะต่อถูกไหมวะ ต่อถูกไหมวะ ต่อถูกไหมวะเฮ้ยตื่นเต้นว่ะ
เออถ้ามันบ้านบึ้มอ่ะ
ตื่นเต้น เฮ้ย มันบึ้มจริงเหรอ เข้าไปแล้วครับ มาดูนี่ครับ โอ้ทำงานแล้วครับ อีกสองชั่วโมงครับ เย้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 อีกสองชั่วโมงเต็มครับผมอยากจะบอกว่า ผมทำสำเร็จแล้ว ได้แผลด้วยเย้จะจบมากเลยแต่โอเค